อยากถามว่าเราเป็นผู้หญิงอะจะบอกรักกับผู้ชายยังไงถึงไม่ให้น่าเกลียดค่ะ
ทำไมถึงเกิดความคิดนี้ขึ้นมาล่ะ อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงถามหน่อยทำไมมันเป็นไอเดียเนี่ยดีเหมือนกัน หรือว่าเดี๋ยวนี้ผู้ชายมันไม่ค่อยยอมบอกรักผู้หญิง
เพราะว่า
เป็นคำถามที่ดีมากนะต้องบอกก่อนเป็นคำถามที่ดีมาก
หนูแอบชอบผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
อ่าฮะ อ้าว นะครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ คำถามน่ารักน่ารักแบบนี้จากน้องๆเนี่ยเราไม่มีทางจะเห็นเลยถ้าเกิดเราไม่มาตามโรงเรียนนี้ หลายต่อหลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะมันคงไม่ดีมั้งที่ผู้หญิงจะไปนั่งนึกบอกรักผู้ชาย ความจริงแล้วเรื่องความรักเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีครับเป็นสิ่งที่สวยงามซึ่งเราสามารถบอกได้ เพียงแต่วัฒนธรรมในสังคมของเราเนี่ย ทำให้หลายต่อหลายครั้งผู้หญิงเมื่อชอบผู้ชายหรือพึงพอใจแล้วไม่กล้าบอกผู้ชายอ่ะผมจะถามผู้ชายในห้องนี้กันแล้วกัน ถ้าเกิดว่าผู้หญิงเข้ามาบอกรักก่อนจะตกใจไหมใครตกใจยกมือหน่อยสิ โอ้ ไม่เยอะเท่าไหร่ วางมือวางลง น้องๆผู้ชายครับถ้าเกิดมีผู้หญิงที่สวยดีหรือน่ารักมาบอกว่ารักเรามีใครดีใจบ้างยกมือสิครับ โอ้ เอาครับเอามือลงมีใครเฉยๆบ้างครับ โอเคครับเฉยๆนี่ก็ปกตินะ มีใครคิดว่าไม่ดีบ้างไหมครับ มีบ้างน้อยๆครับเพราะนั้นจะตอบอย่างเป็นกลางให้ฟังแล้วกันน้องๆครับว่า ความจริงผู้หญิงแอบชอบผู้ชายได้ไหมได้แน่นอนแต่จะไปบอกเขาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันก็จะน่าเกลียดได้บ้างสำหรับคนส่วนหนึ่งใช่ไหมครับเราจะเห็นว่ามีส่วนหนึ่งเขายอมรับได้นะครับอันวิธีการที่จริงแล้วไม่ต้องไปบอกว่าชอบหรือไม่ชอบหรอก ก็ทำตัวแบบเพื่อนที่สนิทสนมไปเรื่อยๆในที่สุดมันก็มีความรักต่อกันเองน้องๆจะต้องรู้ว่า คนที่บางครั้งบางคราเนี่ยเขาแต่งงานกันเขาใช้ชีวิตร่วมกันนานๆพวกนี้เริ่มต้นด้วยความเป็นเพื่อนก่อนเสมอไอ้พวกที่รักกันแบบหวานๆแหววๆสักพักก็เป็นไงครับก็เลิกลากันไปงั้นคำตอบสำน้องก็คือถ้าเกิดชอบเขาก็ไปตีสนิทคุยกันในเรื่องโน้นเรื่องนี้ในที่สุดมันก็ไปตามเรื่องตามราวถ้าเราเป็นเนื้อคู่กันเดี๋ยวเราก็รักกันเองแหละไม่ต้องไปบอกหรอก